สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สามและเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องคำควบกล้ำแท้ตอนที่หนึ่งค่ะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยนะคะเด็กๆช่วยกันตอบเสียงดังๆเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาให้เล่นกันด้วย ไหนใครอยากเล่นกันแล้ว ยกมือหน่อยครับ โอ้โห ยกมือกันเยอะอย่างนี้ก็ไปเล่นกันเลยครับ คำทายแรกนะ ฉันคืออะไร ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะ ตุ้มปัง เสียงดังกังวาน และฉันในที่นี้ก็คือกลองครับ ฉันคืออะไร สัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาน สองเขาน่ากลัว มาดูกันนะครับว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า และฉันที่เป็นสัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาน สองเขาน่ากลัวก็คือ ควาย ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทาง สองล้อ สองข้าง วัวควายลากไป นึกออกไหมครับว่าฉันคืออะไร และฉันในคำทายนี้ได้แก่เกวียนครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ได้เวลาฟังเฉลยกันแล้วนะครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ก็คือขวานนั่นเองครับ ฉันคืออะไร ถ่ายรูปได้งาม นับหนึ่ง สอง สาม เก็บภาพ เก็บวิว มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่าฉันคืออะไร เฉลยก็คือ กล้องถ่ายรูปครับ และสุดท้าย พวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกล สายเลือดเดียวกัน มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่า เฉลยก็คือ ครอบครัวครับ น้องๆลองทายสิครับว่าคำว่ากลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำอะไร ระหว่างคำควบกล้ำกับคำประสม คำตอบก็คือ กลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำควบกล้ำครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมเอ่ย ตอบถูกทุกข้อใช่ไหมคะ เรามาดูคำควบกล้ำแท้กันนะคะ คำควบกล้ำแท้เป็นคำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน และพยัญชนะตัวหลังเป็น รอเรือ ลอลิง วอแหวน ออกเสียงควบกล้ำกันนะคะ วันนี้คุณครูมีพยัญชนะที่ใช้ควบกับตัวรอเรือมาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ เรามาดูพยัญชนะตัวแรกกันนะคะกอไก่รอเรือควบกล้ำกัน คุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนนะคะ แล้วให้นักเรียนช่วยกันทายดูซิว่าเป็นคำอะไร เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูภาพและช่วยกันตอบเสียงดังๆด้วยนะคะ ภาพแรกนะคะเด็กๆ กระต่าย กระต่ายอยู่ในอะไรคะ กระต่ายอยู่ใน กรงเก่งมากๆเลยค่ะ และภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้ง่ายมากๆเลย เด็กผู้ชายถือดอกบัวกำลังทำอะไรอยู่ ภาพนี้คือคำว่า กราบ เก่งมากๆค่ะ และพยัญชนะตัวต่อมานะคะ ขอไข่รอเรือควบกล้ำกัน ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดเลย ภาพนี้คือคำว่า ครุขระ เก่งมากๆเลยค่ะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ คือคำว่าอะไร ภาพนี้คือคำว่า ขรึมค่ะ เก่งมากๆเลย พยัญชนะตัวต่อมานะคะ คอควายรอเรือควบกล้ำกันค่ะ ภาพแรกค่ะเด็กๆ ง่ายมากๆเลยภาพนี้เป็นห้องห้องหนึ่งที่มีอุปกรณ์ทำอาหารเยอะแยะมากมายเลย ภาพนี้คือคำว่า ครัวเก่งมากๆค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ เป็นใครคะเด็กๆ สอนหนังสืออยู่หน้าห้อง ภาพนี้คือคำว่า ครูเก่งมากๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เรามาดูพยัญชนะตัวต่อมานะคะต่อเต่ารอเรือควบกล้ำกัน ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า เช้าตรู่ และภาพนี้ล่ะคะคือคำว่าอะไรเอ่ยเด็กผู้ชายกำลังให้คุณหมอทำอะไรอยู่ ภาพนี้คือคำว่า ตรวจเห็นไหมคะเด็กผู้ชายกำลังให้คุณหมอตรวจฟันอยู่เก่งมากๆเลยค่ะ และพยัญชนะตัวต่อมาปอปลารอเรือควบกล้ำกันนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆภาพนี้คือคำว่า ปรบมือค่ะ และภาพต่อมาง่ายมากๆเลยเด็กๆใช้ทุกเช้าใช่ไหมคะ ภาพนี้คือคำว่า แปรงเก่งมากๆค่ะ และพยัญชนะตัวต่อมาคือพอพานรอเรือควบกล้ำกันนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆง่ายมากๆเลย ภาพนี้คือคำว่า พระเก่งมากๆค่ะ และภาพนี้ล่ะคะคือคำว่าอะไรเป็นผักสวนครัวชนิดหนึ่งที่มีรสเผ็ดมาก ภาพนี้คือคำว่า พริกเก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยตอบถูกทุกคนใช่ไหมเอ่ย วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะจงเติมคำควบกล้ำให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้เรามาดูกันนะคะคุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนและให้นักเรียนลองดูภาพแล้วเติมคำให้ถูกต้องภาพแรกนะคะเด็กๆคือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่า กระป๋องเก่งมากๆเลยค่ะตัวควบกล้ำของเราก็คือกอไก่รอเรือนะคะ ต่อมาภาพที่สองเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่ ภาพที่สองคือคำว่า กระโดด ตัวควบกล้ำของเราก็คือกอไก่รอเรือควบกล้ำกันนะคะ และภาพที่สามคือคำว่าอะไรคะเด็กๆเป็นผักสวนครัวชนิดหนึ่ง ภาพนี้คือคำว่า ตะไคร้ตัวควบกล้ำของเราก็คือคอควายรอเรือนะคะ และภาพที่สี่ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า แตรเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆตัวควบกล้ำของเราก็คือตอเต่ารอเรือควบกล้ำกันนะคะ และภาพที่ห้าภาพนี้คือคำว่าอะไรคะ ภาพนี้คือคำว่า กระพือนะคะนกกำลังกระพือปีกตัวควบกล้ำของเราก็คือกอไก่รอเรือควบกล้ำกันค่ะ และภาพนี้ภาพที่หกคือคำว่ากระโปรง ตัวควบกล้ำจะมีสองตัวนะคะกอไก่รอเรือ และปอปลารอเรือถูกต้องค่ะ และภาพที่เจ็ดภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กราบเก่งมากๆค่ะ ตัวควบกล้ำคือกอไก่รอเรือนะคะ และภาพที่แปดภาพนี้คือคำว่าอะไรคะ ง่ายอีกเหมือนกัน ภาพนี้คือคำว่า ครัวเก่งมากๆเลยค่ะ ตัวควบกล้ำคือคอควายรอเรือนะคะ และภาพสุดท้ายภาพนี้คือคำว่าอะไรคะ ภาพนี้คือคำว่า ตะกร้อเก่งมากๆเลยค่ะ ตัวควบกล้ำคือกอไก่รอเรือควบกล้ำกัน เด็กๆตอบถูกทั้งเก้าคำใช่ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลย วันนี้คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำแท้ที่ควบกับตัวรอเรือ และเขียนคำอ่านจำนวนเจ็ดคำนะคะ ทำลงในสมุด ถ้าใครไม่มีสมุดก็ให้ทำลงในพอร์ต ถ้าใครไม่มีพอร์ตก็ให้ทำในสมุดเล่มไหนก็ได้ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งรายส่วนตัวมาให้ครูนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ